การย่อย เดี๋ยวครูให้นิยามหนูไปนะคะ ถ้าเขา record ไว้แล้วกันปะ ข้อมูลจะได้ไม่หาย
Recording in progress.
การย่อยการทำให้อาหารมีโมเลกุลที่ใหญ่กลายเป็นโมเลกุลที่เล็กลงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ ซึ่งการย่อยมี2วิธีคืออะไรบ้างคะลูก
เชิงกลกับเชิงเคมีครับ
เชิงกลกับเคมี ข้อ2หาคำตอบให้หน่อยสิ การบ
เชิงกลครับ
ดเคี้ยวอาหารทำให้มีขนาดเล็กลงเป็นการย่อย ข้อไหนทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์คะ
อืม <coughs> ออกใครอ่ะ <coughs> อ่า
ขอไข่หรือเปล่า พลานาเรียไฮดรา ไฮดรา ตอบแค่ไฮดรา สัตว์ที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์จะมีโครงสร้างที่เป็นช่องเปิดเข้าสู่ร่างกาย เดี๋ยวโน้ตไป ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวส่งไปให้ลูก เป็นช่องเปิด
อืม
และทำหน้าที่เป็นทวารหนักปล่อยเศษอาหารสู่ร่างกาย ไฮดรา พารานาเรีย โอเค ตอบข้อ คอควาย ไฮดรา พารานาเรีย ค่ะ
เอา
<laughs> คือคอควายแหละมันคงพลาดนะคะ เชิงกลเป็นการบดเคี้ยวอาหารโดยฟันนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารเล็กลง ถ้านักเรียนรับประทานข้าวกับหมูทอด อาหารชนิดแยกถูกย่อยเชิงเคมีเป็นอันดับแรกเลยย่อยที่ไหน
ข้าวอยู่ที่ปาก
ต้องเป็นเคมีด้วยนะลูก อันแรกด้วย
อ่างั้นก็เป็น
ค่ะ
ข้าวอยู่ที่กระเพาะอาหารนะ
ข้าวที่กระเพาะอาหาร เชิงกลที่ปากเคมีที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรกคือคาร์โบไฮเดรตโดยย่อยไลเปสจากน้ำลาย คาร์โบไฮเดรต ไลเปส
อืม
จากน้ำลาย ถ้าเรากินหมูทอด อาหารที่ย่อยเชิงเคมีเป็นอันดับแรก คือข้าวซึ่งย่อยที่ปาก ก็เป็นข้าวย่อยที่ปาก
<coughs> เอา โอเคคือโอเค
<laughs> ส่วนในข้อใดมีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด ปิด
อืม กบ น่าใช่มั้งเอ้ยกบ
ข้อ5เหรอ
กบอาจจะไม่ใช่ โอ้ยากเลยอ่า จระเข้ใช่ปะขอไข่ครับ
อือฮึ ข้อ5สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังจะมีระบบไหลเวียนเลือดแบบปิด เลือดออกจากหัวใจผ่านหลอดเลือด กลับเข้าสู่หัวใจกบ ปลา จระเข้ สุนัข แมว ไก่นก อื่นๆ ค่ะ ถัดมาข้อ6ระบบไหลเวียนเลือดของมนุษย์ ประกอบด้วยส่วนสำคัญได้แก่อะไรบ้าง
อืมอืม เลือดหลอดเลือด ขอไข่ครับ
ข้อ6เลือดหลอดเลือดหัวใจ
<coughs>
โอเค
ครับ
ไหลเวียนเลือดของมนุษย์ประกอบด้วย3ส่วนคือหัวใจหลอดเลือดและเลือด ตามที่หนูบอกเลยค่ะ ข้อ7จากภาพ
เออ
หมายเลขใดเม็ดเลือดขาวค่ะลูก
อืม โอ้ อ่าสามครับ
ข้อ7เมื่อมองเลือดผ่านกล้องจุลทรรศน์จะเห็นเซลล์เม็ดเลือดขาวมีขนาดใหญ่ มีนิวเคลียสชัดเจน หมายเลข3แต่ เซลล์เม็ดเลือดแดงจะไม่มีนิวเคลียสจึงเห็นเหมือนตรงกลางเว้า หมายเลข1ส่วนหมายเลข2คือน้ำเลือด หมายเลข4เกล็ดเลือดค่ะ ข้อ
ครับ
8ข้อใดแสดงทิศทางการไหลเวียนเลือดในร่างกายมนุษย์ได้ถูกต้อง
อืม กอไก่ครับ
การไหลเวียนเลือดในร่างกายมนุษย์เริ่มจากเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงออกซิเจนต่ำเข้าสู่บนขวาผ่านลิ้นหัวใจ สู่ห้องล่างขวา หัวใจบีบตัวส่งเลือดไปปอดแลกเปลี่ยนแก๊สเลือดที่มีออกซิเจนสูงไหลกลับเข้าหัวใจบนซ้ายผ่านลิ้นหัวใจสู่ล่างซ้ายหัวใจบีบตัวส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะโอเคค่ะหนูหาข้อ9ให้หน่อยสิ
คอควายครับ
ข้อควาย เงือกใช่ค่ะอือฮึ ลักษณะของเหงือกนะคะลูก เผื่อข้ออื่นๆมันถามในแนวที่ต่างกันออกไป เหงือกเป็นอวัยวะที่ใช้ในการหายใจของสัตว์พวกปลากุ้งปู ปริมาณออกซิเจนในน้ำมันน้อยกว่าในอากาศเหงือกเป็นลักษณะซี่เล็กๆเรียงตัวกันเป็นแผงเพิ่มพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนแก๊สมากขึ้นใช่เลยค่ะ10ค่ะลูก
อืม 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 ขอไข่ครับ
10เหรอคะ อืม 10
นี่ก็ไม่ก็กอไก่ กอไก่ก็ได้กอไก่กอไก่
ฟันธง ฟันธงว่า
กอไก่ครับ
จริงๆขอไข่ถูกตั้งแต่แรกแล้วโอเค
กอไก่
เหมือนแกไง10ข้อ10นะคะการเดินอากาศเริ่มจากจมูกไปหลอดลม เป็นท่อกลวงมีกระดูกอ่อนเป็นวงแหวนแทรกอยู่หลอดลมไม่ยุบหรือแฟบปลายหลอดลมแตกแขนงเป็นสองแขนงเรียกว่าแขนงปอดเมื่อเข้าไปในปอดจะแตกแขนงมากมายเรียกว่าหลอดลมฝอยปลายของหลอดลมฝอยมีถุงเล็กๆเรียกว่าถุงลมค่ะ โอเคเลยลูก ถัดมาครูมาข้อ11
อืม